หมุนเถอะซับเลยซับเลยบึ๊ก ป่ารุดนะ โอ้
นี่มันเกี่ยมตัวน้อยพูด
พลาดไป เฮ้ย อยู่ไหมเออ อะไรวะ โอ้
ว่าอยู่บ่บอก
เนี่ยมันคล้ายอะไร
<laughs>
ไป
รถ
ใส่เขาฉันใส่เขาอยู่ เอออีกหน่อยหนึ่งจะทำตุ๊กดินเนาะ
เนี่ยนะ
ใส่เขา
ใส่ครับ
ใช่ข้าวเหนียว
ไหนล่ะน้ำตาล
หนังปลาทอดกรอบ
พูดเสียว
กรอบจริง
น้ำตาลมาเทียบเลย
อืม
เนี่ยเราทำให้น้ำตาลละลายนะครับ
อืมน้ำตาไหลแล้ว ไปไหน
พอ
พอมันจะติดอยู่แล้วล่ะ
อย่างนี้อย่างนี้นี่อุ๊ย
อืม
ติดมากจังวะ
เดี๋ยวเลยมันน่ะ พี่ตัวดิ้ง
เคยตำแต่คุกยิบยิบครับตอนอยู่ พัทยาเมื่อก่อนทำงานพัทยา
อืม ตอนนี้มันตำอยู่ชามโคกอร่อย
เลยรสชาติเลยจืดๆนิดนึง
คือดำเนี่ยวะ
มะเขือน้อยคือถมปะ
มันเป็นการนี้
ปลาเนี่ย
น้ำปลาน้ำปลาดำ
ปลาร้าดำ
ปกติต้องปลาไหมครับผมนี่
ปลาบอลครับ
โอ้ยอันนี้อร่อยกว่าไหมเลยก็บอก
ต้องใช้ต้องใช้ปลาบอลเชนยิม
บอลเชนยิมนะ อืม
นะก็ตามแค่นี้
กุ้งได้ลืม
กุ้งเลย
ใส่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวใส่คนๆนะ กุ้งลงไป
ฟังทางคนแบบแม่ค้ามันแล้วก็คน
เขาพูดไงอ่ะ อื
ผมมีอย่างนี้เลย
มอืม
เอาละจาน
อืมหอมหอมหอมก็ได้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 
ตอนนี้ เอาตัก
โอ้ยกลิ่น มาไว้หัน
มีใบอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
พี่ไปเรื่อยนะ
เอาละ
เอาไปเผาไว้เนาะแล้วไปวันนี้ดู
อืมไอ้ทุ่มซีนี่ ดีว่าจะจืดจางนิดนึงเพราะว่าพริกเพชรจะ
อืม
นี่จะเป็นพริกตลาดใส่พริกแห้งด้วย
อืม ได้การ
อร่อยแม่ด่าส่วนมากตามตีหนึ่งตลอด
กลิ่นอืม อืม
โอเค
ได้การ